นี่อยู่ในเกม Cotton 100% บนเครื่อง Mega Drive ครับ
มันไม่ได้ชื่อ Cotton 100%ครับ มันชื่อ panorama cotton
อ่ะไป เกมแนว shooting แบบด้านหน้าครับ ไม่ใช่ด้านข้างครับ
ปกติเราจะรู้จัก Cotton ในแบบ shooting ด้านข้างใช่ไหม
ด้านข้าง เราขอแหวกแนวครับ เพราะเรารู้ว่าใน Mega Drive เป็นแบบชนนะครับ
อุ้ย จริงๆเราไม่รู้หรอกครับเราเพิ่งรู้ <laughs> มันมีเวอร์ชันนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ นี่ผมเก็บได้ยังเนี่ย
เก็บได้เลยเก็บได้อ๋อมันยิงเหมือนทวินบีนี่หว่ายิ่งแก้วยิงมันยิ่งเปลี่ยนสีอ่ะ ฉาก2ที่ไม่ใช่ stage 2เลยนะ
เขาบอกว่าให้อยู่ข้างล่าง จัดไปครับพี่น้อง
อ๋อเราเร่ง speed ได้
อุ้ยเนี่ยอันนี้เร็ว
จุ๊บจี้
นี่อันนี้
เบรกก่อนเบรกก่อนเร็วเกิน นั่นคือบอสใช่ไหมไอ้ก้อนแพนเค้กไม่ใช่คัพเค้กอ่ะ คือเหมือนแบบว่าเราต้องเก็บเวทตลอดป่ะเพราะเวทเรามันมีน้อยเราก็เล่นยากเอ๊ชนะหรือเปล่า <laughs> ชนะแล้วผมชนะแล้วครับ